สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็อยู่กับเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้ ไอ้ทิศาเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง ซื้อบ่จากไหนน้อ
โอ้ยายลำดวน
เป็นหยังกับเป็นหยังกับไอ้ทิศานี่
เป็นเอื้อย เป็นพี่สาว
เป็นเอื้อยเป็นเอื้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเอื้อยเอื้อยที่ไอ้ทิศาพี่น้อง ไอ้ทิศาเพิ่นไปส่งงัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเลยบ่ได้มา ลงเปิดราคามื้อนี้ ก็สำหรับมื้อนี้เพิ่นก็สิมาเปิดราคางัวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวสาวบ่ตัวนี้ฮะ
เมื่อสาว
งัวสาว
นั่งน้องแม่สาว
ได้จักปีฮอดปีแล้วไปนี่
ปีปีปีปลาย
ปีปลายเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัว แดงอยู่พี่น้อง สูงเมตรเท่าไหร่ถึงประมาณหึ
สามสิบนี่ละเมตรสามสิบ
สูงเมตรสามสิบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวยังน้อยอยู่พี่น้อง สีแดงพี่น้องสีแดง เปิดไปหลายปานใดตัวนี้
ห้าสิบสามจ้ะ
เพิ่นว่าห้าสิบสามพี่น้องราคา
ต่อรองได้
ก็ยังต่อรองได้อยู่เด้อครับเด้อราคาห้าสิบสาม
สีแดง
แดงพี่น้องแดง สูงเมตรสามสิบเพิ่นว่า จิ้มบ่ดำเด้อตัวเด้อพี่น้องเด้อ มีหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อมีอีกตัวนึงนี่ตัวแดงหน่อย นี่ก็แดงคือกันพี่น้องหันแดงน้อยก็กันจังน้อย อายุไล่เลี่ยกันเนาะอายุอายุนี่ปีปีฮอดปีบ่ปีเนาะ
ไล่เลี่ยกัน ปีปีปีกว่าใช่ดอก
อืมเป็นงัวแดง
เพราะว่างัวคอกเดียวกัน
เป็นงัวสาวเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ขึ้นเนาะยังบ่เป็นสัตว์เนาะ
จ้า
เปิดไปหลายปานใดตัวนี้ ราคา
สามสามสิบห้า
สามสิบห้าก็ยังต่อรองได้คือเก่าเนาะ
จ้า
เด้อพี่น้องเด้อสามสิบห้าเพิ่นว่า ครับ ต่อรองได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อเข้าใกล้แล้วมันก็ตี
เออเพราะว่าเมื่อนี้ไอ้ชิดสาบ่อยู่พี่น้องเอื้อยเพิ่นมาทายแทน งามอยู่พี่น้องงามอยู่สำหรับคนที่ต้องการงัวใส่หน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ราคา เพิ่นเปิดไว้สามสิบห้าพี่น้อง ก็ยังต่อรองได้เพิ่นว่า ย่างดีพี่น้องหุ่นดีอยู่ดอก ขาบ่ทกพี่น้อง มีหลายตัวหลายใส่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ก็อีกแม่หนึ่งพี่พี่น้องแม่หนึ่งแม่ขาวพี่น้องงัวขาว แม่นี่ได้ลูก ตักโตแล้ว
ลูกสองตัว
ลูกสอง สามในท้องบ่
สามสามในท้อง
มันมีลูกบ่ในท้องเขานี่จักเดือนแล้ว
นี่ สองสามเดือนนี่แหละ
เขาเอาสมยังไงฮะ สมโตหรือสมพระ
สม โต สมโต
สมโตบ่
สมโต
สมหลอดมีใบบ่ บางหยังเขาสมบางหยังไว้ฮะ
บักอีหยังน้อบานมันเจ้า
บามันแดงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าบ่จำชื่อมันบ่ค่อยได้ เพิ่นห้องไว้ให้ก็
สามสิบเท่าไหร่ สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวขาว งัวขาวลูกพานลูกแล้วพี่น้อง ลูกสองสามในท้อง จักเดือนลูกมันเหรอ
สาม
สี่เดือนเนาะ
สามเดือนสี่เดือน
สามเดือนสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อผ่านนะเด้อสี่เดือน สำหรับผู้ที่อันทุนบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ งัวเป็นงัวขาว พี่น้อง มีมีท้องพร้อมมีลูกในท้องเด้อพี่น้องเด้อสี่เดือนแล้วเพิ่นว่า แข้งขากัน พอดีดีอยู่พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ จากใดก็ จังโทรมา เดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรนำเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่เด้อบาดนี้ใส่ใหญ่เด้อพี่น้อง ใส่ใหญ่สูงร้อยห้าบ่นี่ฮอดบ่
ร้อยห้า
ร้อยห้าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้มันถ่วม มันถ่วมหัวใหญ่ <laughs> มันถ่วมหัวใหญ่แล้ว
ลูก ลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวนึงลูกสองในท้อง
โอ้ลูกลูกหนึ่งบ่นี่
ตัวสองในท้อง
สองในท้อง ได้จักเดือนแล้วอันลูกมันนี่ท้องนี่
เขาสมสามเดือนเลยเด้อ
สมสมหลอดบ่
สามเดือนแล้ว
สมโตสมโต
สมโตเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สมโตเพิ่นว่าได้สามเดือนแล้ว
ผ่านแล้ว
มันสีหยังอันนี้ห้องสีหยังสีนี่
งัวบด
บดบด
ติดโบสบ่นั่นนี่
ติดบดแล้วเนี่ย
โอ้เป็นโบสเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าโบส ใส่ใหญ่พี่น้องผู้ใดต้องการงัวใส่ใหญ่เด้อตัวนี้เด้อ
เปิดไว้หกห้า
เปิดราคาไว้
หกสิบห้า
ราคาหกสิบห้าพี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้คือเก่าเพิ่นว่า สูงพี่น้องสูงสูง แข้งขาก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขาดีอยู่เล็บก็ดีอยู่ เป็นงัวติดโบสเพิ่นว่า สมโตพี่น้องสมโตเพิ่นสมโตไว้ สมบามันแดงมาซะเพิ่นว่า สำหรับคนมักคนใดมักโบสเด้อพี่น้องเด้อออกโบสเพิ่นว่า มีหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อหลายใส่หลายหยังให้เรียกเด้อมื้อนี้เด้อใส่ใหญ่ก็มี ใส่ใหญ่ราคาหกสิบห้าตัวนี้พี่น้อง นี่ใส่น้อยนี่ใส่น้อยนี่หาเท่าไหร่ก็นี่ ตัวนี้ห้าสิบสามพี่น้องนี่ห้าสิบสามเด้อพี่น้องเด้อ ห้าสิบสาม อันนั้นเพิ่นว่าสามสิบห้า เบอร์โทรเด้อบาทเนี่ยเบอร์โทร
โอ้ยยายจื้อบ่โทรบ่ได้เบิ่งบ่เด้อ
เบอร์โทรเอาเปิดเปิดเปิดโทรเพราะว่าไอชิสาบ่อยู่พี่น้องเอื้อยไอชิสาอยู่แท่น
เออ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่สาม
สี่สาม
แปดแปด
แปดแปด
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาไอชิสาเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้เอื้อยเพิ่นลงแท่นมื้อนี้ ถ้าผู้ใดเห็นแล้วก็อยากได้ก็โทรมาโลดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้อีกทีนึง งัวหน่อยผู้น้ำมักงัวหน่อยก็มีพี่น้อง อันนี้งัวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ราคาสามหมื่นกว่าเพิ่นว่าอันนี้ก็สามหมื่นกว่าคือกันพี่น้อง อันอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาโลด โทรมาหาไอ้ทิศาไอ้เสี่ยงทิศาพี่น้อง บ้านฝั่งแดงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่บ้านฝั่งแดง ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับเด้อ โทรมาหาเพิ่นโลดเพิ่นมีหลายอยู่งัวมีหลายใส่ให้เรียกอยู่ ผู้ใดต้องการอยากได้งัวก็ เข้ามาเบิ่งแล้วก็โทรมาพี่น้อง ราคาบ่แพงพอซื้อพี่น้องพอซื้อ แม่นี่ก็ใหญ่พี่น้องโบดนี่แม่นี่ ราคาก็พอฟังเด้อพี่น้องเด้อ หม่องอื่นน่ะบ่ได้เด้หกสิบห้าเขาห้องเจ็ดแปดหมื่นพุ่นเด้ หม่องนี้ราคาพอฟังเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาโลด โทรมาด่วนๆโลดพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ